เอาเดินทางมาจากทางเมืองหมันเมืองคำพ้องพุ่นละมาหอดบ้านหอดเฮือนหลังนี้เป็นตะอยู่ตะนอนนอนพักเอาแห้งจะขึ้น เออห้านท่านฝันดีมีโศกมือแรงเนาะ
โอ้หกทุ่ม เออเป็นเวลาหกทุ่มแล้ว โอ้ตีสามแล้วเนอะ อืมตีสามแล้ว โอ้หกโมงเช้าแล้วเด้อหกโมงเช้าแล้ว อืม แจ้งแล้วเด้อแจ้งแล้วแจ้งแล้ว หกโมงเช้าแล้ว
โอ้นอนมือขึ้นนี่ เออฝันเป็นประหลาดต่างพอเอ้ยฝันหลายอันหลายแนวที่เมื่อคืนจักสิฝันดีฝันหาย ก็เลยอยากให้พ่อแม่เฮานี่ล่ะทำได้ท่ายทักให้แน่ความฝันข่อยสิฝันแท้ว่าจังใดสันดอก
โอ้เป็นจังใดเนาะเจ้านอนในคืนนี้เจ้าฝันดีหรือบ่ครับมันฝันดีแท้ลองให้แก่ให้ฟังแหน่ความฝันนั่นน่ะ
โอ้ผู้ข้าฝันหลายอันหลายแนวตัวละพอฝันหนึ่งนั่นฝันเห็นสร้างเผือกแก้วโตประเสริฐงานนิน เกิดอยู่ดินดอนผาป่าพนมแนวใหม่ ฝันหนึ่งนั่นฝันว่าจุงแขนเข่าผ้าขวนป่อนไข่ มือขวาป่อนไข่อ้ายมือซ้ายป่อนไข่นาง ฝันหนึ่งนั่นฝันเห็นเงินคำแก้วสามบวกค่อยนอนสร้างกะห้อยมากกะห้อยมีทั้งกล้วยและอ้อยแถวถันทีถันฝันหนึ่งนั่นฝันเห็นผ่าไม้เงินไม้ค้ำพร้อมพันว่าเย่าเยิดปูหลาดพื้นถึงเท่าหอดนาครเออฝันแบบนี้สิฝันแท้มาจังใดล่ะพ่อเอ้ยทำได้ท่ายทักให้แน่
โอ้ฝันแบบนี้ฝันดีตัวฝันเอาโศกเอาไส้ฝันคำฝันคูนฝันโศกเอาไส้จนน่ะฝันโศก
โอ้ เว้าจังเว้า
เออคำคูนคำคูน
เว้าจังเว้าความฝันของพวกขาน้อยนี่ฝันดีอยู่ดอกแม่นบ่พอ
แม่นฝันเอาโศกเอาไส้ฝันแบบนี้
ฝัน เออฝันดีมีโชคแม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
เพิ่นว่าเก้าแหลมสิบแหลมบ่ทอแหลมใบเข่าเก้าเฮาสิบเฮาบ่ทอเฮาเดียนยีเดียนเกียง เก้าเสียงสิบเสียงบ่ทอเสียงแม่งม่วงแม่นบ่พอ
แม่นแม่นฝันดี
เพิ่นว่าเก้าบ่วงสิบบ่วงบ่ทอบ่วงบักสร้างเอกเอราวัณเก้าฝันสิบฝันบ่ทอฝันขึ้นนี่สัมบ่พอ
แม่นฝันดีฝันเอาโศกเอาไส้ตัวนี้
โอ้เพิ่นว่าฝันขึ้นนี่ฝันดีโดยชอบเคาะบ่ของเข็นหายหากบ่มีแม่นบ่
แม่นแม่นแม่นฝันดีฝันดี
อ้าว ฝันดีมีโศกจังสันก